มันทำให้เราพอถึงนึกถึงความสม่ำเสมอเราจะนึกถึงคนนี้เป็นไอดอล เราว่าเออเนาะอาจารย์ยโสธราก็พูดถูกว่าความสม่ำเสมอเนี่ย ถึงถึงตอนที่เรายังยังเรียนอยู่มันไม่มีอะไรแต่พอเราหมดช่วงหนึ่งแล้ว มันเป็นเสน่ห์นะทุกท่านมันเป็นเสน่ห์เป็นสิ่งที่เรานึกถึงคนนี้แล้วมันมันทำให้เราเคารพคนคนนี้ว่าอู้เขาเป็นแบบอย่างแบบนี้ที่ดีก็เลยว่าเอออาจารย์ยโสธราเขาก็มีมุมคิดเรื่องนี้ที่ดีแล้วเราก็เห็นแบบนั้นนะคะแต่ว่าวันนี้ที่อยากจะแชร์ทุกท่านนิดนึงนะคะว่า ก็มีโอกาสได้มาแชร์เนาะก็ขอบคุณท่านนะคะจริงๆแล้วอ่ะเรื่องนี้ เห็นทุกท่านฟังเรื่องเทศพระอาจารย์อคติมาตั้งแต่เช้าเนาะในเรื่องนั้นเรามาคุยแบบสบายๆเนาะว่า ในมุมหนึ่งที่อาจารย์ยโสธราเขาพูดถึงการครองตัวเองเนี่ยหรือการครองตนเนี่ย เรามีมิติ มีสเปกตรัมในการพิสูจน์ตัวเองยังไง อันนี้คือสิ่งที่โสรยาอยากมาแชร์หรือท่านไหนที่ท่านมีประสบการณ์ชีวิตมีมุมมองในการตรวจตราจิตใจตัวเองท่านลองแชร์ก็ได้นะเพราะพรุ่งนี้เราจะมีสรุปฐาน เพราะตัวโสมองว่า สิ่งที่อาจารย์ท่านพูดถึงตะกี้คืออยากจะพาเราสะท้อนย้อนคิดมุมมองเชิงเหตุและผลดูนะและขออนุญาตสะท้อนผ่านผ่านประสบการณ์ของตัวเองในเกือบสี่สิบปีที่สงสัยเรื่องพวกนี้มาตลอด อาจารย์ทุกท่านเนาะขออนุญาตติดติดคำเรียกว่าอาจารย์ว่างั้นขออนุญาตเรียกคุณพี่ทุกท่านนะคะว่า ในมุมหนึ่งที่โสรยารู้สึกว่าศาสนาพุทธเนี่ยมีความอัศจรรย์อย่างหนึ่ง คือมันสามารถฉายภาพสเปกตรัมสเปกตรัมเชิงเชิงลึกนะคะ คือคือสิ่งที่พุทธศาสนาเนี่ย เราอัศจรรย์อย่างอื่นคือมันฉายภาพสเปกตรัมสเปกตรัมในระดับลึกในเชิงจิตวิญญาณ ซึ่งสิ่งนี้ตัวโสได้นำมาคิดและนำมาตรองตัวเองนำมาถามตัวเอง นะคะเพราะว่าโดยธรรมชาติเนาะอาจารย์ องค์ประกอบของสรรพชีวิตมันคือกายกับจิตอยู่แล้ว กายเนี่ยเราให้หมอจิ้มเนี่ยเราเห็นเลยว่าข้างในเรามีเม็ดเลือดเป็นยังไงน้ำตาลขนาดไหนไขมันแบบไหนเรามีเทคโนโลยีที่พิสูจน์ทราบได้ในเชิงวิทยาศาสตร์แต่ในทางใจเราล่ะเราเคยมองอาจารย์ต้องต้องถามทุกท่านนะทุกท่านคุณพี่แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ตรงนี้เนาะที่มาว่าเราเคยมีเครื่องมือในการพิสูจน์ดูสเปกตรัมใจตัวเองหรือเปล่า เราเคยมองเคยเพราะมนุษย์โดยธรรมชาติเนี่ยคนอื่นถามเราอะ เราโกหกได้ แต่ถ้าท่านลองเป็นศาลแล้วนั่งถามตัวพิสูจน์ตัวท่านเองอะ ท่านจะหลอกมันได้ไหม ไม่มีใครหลอกตัวเองได้ อย่างเรารู้ว่าอะไรอยู่ในใจเราเป็นคนแบบไหน เราเป็นคนยังไงมีอารมณ์แบบไหน หรือเป็นคนที่มีวิธีคิดแบบไหนทุกคนก็น่าที่จะมองย้อนกลับไปหาตัวเองได้ แล้วก็ ทำตัวเป็นเหมือนกระจกส่อง ส่องใจตัวเองค่ะทุกท่าน เพราะเพราะว่าเราต้องถามตัวเองด้วย คนอื่นถามเราเราตอบเราโกหกได้แต่เราจะโกหกตัวเองไม่ได้ ดังนั้นโสริยาจึงมีมุมคิดนะอาจารย์ก่อนที่จะนำเข้าสู่การครองตนก็ตามหรือใครก็ตามนะที่อาจารย์ดรยศยโสธราพูดมันคือธรรมที่ในสังคมในองค์กรหนึ่งๆที่จะต้องปฏิบัติต่อกัน แต่ก่อนที่จะมาคนสองคนสี่คนเป็นต้นไปเนี่ยเป็นสังคมนะในระดับปัจเจกหรือตัวตนของเราเนี่ยเราเคยคิดเราเคยพิสูจน์เคยถามตัวเองไหมว่าเราอยากเราเป็นแบบนี้ เราทำไมถึงเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเราอยากดีกว่านี้มันดีได้ไหม แล้วสุดท้ายก็บางคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นยังไงด้วยซ้ำไปอ่ะนี่คือเหตุผลที่โซเรเคยถามตัวเองว่าเอ๊ะมันเพื่ออะไรทำไมเราเป็นคนแบบนี้ทำไมเรามีอารมณ์มีความรู้สึกแบบเนี้ย นี่คือสิ่งก่อน มันต้องวิจัยตัวเองก่อนถึงจะได้ไปไปถามคนอื่นนะคะวันนี้เรามา อาจารย์ทำไมมันมันไม่ไปอ่ะโอเค อันนี้ก็โลเทคโนโลยีโอเคเรามาดูรุ้งอาจารย์พูดเรื่องง่ายๆรุ้งสเปกตรัมของรุ้งนี่ฉายเฉดสีที่ดีมากเราจะเห็นรุ้งเวลาที่ น้ำอ่ามีละอองฝนเนาะอาจารย์แล้วมันจะหักเหแสงเพื่อแสดงเฉดสีแต่ละ ความถี่ ของรุ้ง ดังนั้นตัวโสเองบอกว่าอาจารย์ลองมองง่ายๆทุกท่านคุณพี่ลองมองแต่ว่าแล้วใจของเราอะ สเปกตรัมอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราเคยฉายตัวเองบ้างไหม ว่าทำไมเราเป็นคนมีความคิดแบบนี้ทำไมเราเป็นคนมีมีอัตตาแบบนี้ทำไมเรายึดติดเรื่องพวกนี้ทำไมเรามองเรื่องพวกนี้ว่ามันดีมันถูกมันใช่แต่อีกกลุ่มคนหนึ่งอาจจะไม่ได้มองแบบเราทำไมเรายึดติดเราเห็นแบบนี้ทำไมเราคิดเรามีกรอบคิดติดยึดแบบนี้ อันนี้คือโสอยากแชร์เนาะอาจารย์ คือเฉดหนึ่งคือรุ้งง่ายๆสเปกตรัม ดังนั้นตัวนี้อาจารย์พอเรามอง ลึกถึงตัวตัวตัวความคิดของเราเนาะอาจารย์เป็นปริมณฑลชีวิตเมื่อร่างกายคุณหมอเช็คให้แล้วล่ะเดี๋ยวเราลองมานั่งเช็คใจเรานิดหนึ่งในการฉายสเปกตรัมว่าเอ๊ะเราเคยมองเฉดสีของจิตใจเราหรือเปล่า เราเคยถามมันบ้างไหม เราเคยสงสัยเอ๊ะทำไมเรา ทำไมเราเป็นคนโทโสโมโหจังเลยอะ ดิฉันคิดว่าท่านอบตคงไม่มีเนาะ ทำไมเราเป็นคน เอาแต่ใจตัวเองจังเลยอะอันนี้ถามตัวเองนะท่านนะไม่ได้ไปถามคนอื่นนะถามว่าทำไมเราเป็นคนโอ้ลึกๆนี่เราเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองเว้ย ลึกๆนี่เราเป็นคน ขี้โมโหนะ เอ่อไม่ค่อยฟังใคร อันนี้โสระยาถามตัวเองแล้วรู้สึกไม่ชอบตัวเองตรงนี้เลย ทำไมเรามีสเปกตรัมที่สะท้อนและถามตัวเองแล้วก็ดูว่าเฮ้ยจริงๆอัตลักษณ์หรือตัวตนคุณเป็นแบบไหน เพื่อที่ว่าสักพักหนึ่งนะอาจารย์ทุกท่านจะเข้าใจว่า เราเป็นแบบไหนอะสักวันหนึ่งมันจะมีผลกระทบมันก็จะทุกข์กับเรื่องพวกนี้แหละ มันติดอยู่กับอะไร มันยึดอยู่กับอะไรมันก็จะสะท้อนคิดในอีกมุมหนึ่งของความทุกข์ในแบบนั้น มันจะไม่มีอะไร perfect ไปเหมือนเหรียญข้างเดียวมันเหมือนเหรียญสองข้าง เอ๊ะ แล้วเราจะทุกข์อยู่อย่างนี้นานไหม ท้ายบางคนนะทุกท่านไม่ได้ทุกข์อยู่กับอะไรนะทุกข์กับความคิดของเจ้าของนะ ไม่ได้ทุกข์กับอะไรเลยแต่ทุกข์อยู่กับความคิดของตัวเอง ก็เลยมานั่งโอ้ทำไมฉันต้อง ทำไมฉันต้องมานั่งซึมเศร้าหรือคิดหนักกับกับความคิดแบบนี้ซึ่งเราเคยถามตัวเองบ้างไหม เนี่ยค่ะที่กำลังจะมาอยากฉายภาพสเปกตรัมเพราะปกติเราจะไม่มีเครื่องมือเช็คจิตเราอยู่แล้วยกเว้นทางจิตวิทยาเขาจะทดสอบสติปัญญาอารมณ์อะไรเขาก็แล้วแต่แต่ในทางนี้หลักศาสนาน่ะแสดงเฉดของสเปกตรัมผ่านแนวคิดหนึ่งที่ตัวสุริยะพยายามอ่านแล้วอ่านอีกมองแล้วมองอีกเพื่อที่จะเอามา มาตรองดูตัวเองมาถามตัวเองลึกๆเฮ้ยตกลงข่อยเป็นแบบไหนกันแน่วะข่อยเป็นคนคิดแบบไหนจิตแบบไหนกันแน่วะอันหนึ่งคือโสริยาอาจจะเรียกไม่ถูกนะอาจารย์ในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทไม่รู้ดิฉันเรียกถูกหรือเปล่านะใครที่เรียนบาลี เราไม่ได้เรียนทางศาสนาเนาะอาจารย์เราเป็นทางดรทางการจัดการโอเค ที่ที่นี้หลักนี้อาจารย์มันคือหลักปัจจยาญาณ ง่ายๆถ้าเรามองเห็น เหรียญด้านที่สองคือจิตใจ เอ๊ะ แล้วจิตใจเรามันเป็นยังไงมันประกอบด้วยอะไรกันขึ้น ทำไมเรามีอารมณ์แบบนี้ทำไมเรามีความชอบแบบนี้ทำไมเราทุกข์กับเรื่องแบบนี้ อ่าอันนี้ก่อนอาจารย์ก่อนจะไปเรื่องสังคมมาปัจเจกบุคคลก่อนมาถามตัวเองมาเช็คเลือดเช็คจิตตัวเองก่อนเพื่อที่จะได้มองว่าเวลาที่เราคิดแบบนี้มีรูปแบบ mindset ที่กรอบคิดติดยึดแบบนี้เราจะแก้มันยังไงเพื่อที่เราจะได้ดำรงแบบ ให้มันแบบลมโชยบ้างคือเย็นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องแบบนั่งคิ้วคิ้วขมวดอยู่แล้วก็ทุกข์กับเรื่องความคิดของตัวเองซึ่งโรคหนึ่งที่โสพยายามนั่งพิจารณาเรื่องของซึมเศร้าหรือไม่ใช่ซึมเศร้านะคุณพี่คนอยู่เฉยๆก็ดาราทุกข์มาเขาก็ฆ่าตัวฆ่าตัวตายนะก็ไม่ได้อยู่เป็นซึมเศร้าซึมอะไรก็คิดอย่างนั้นนะแต่มันนั่งมองว่าเอ๊ะโรคอันหนึ่งที่กำลังจะเกิดในสังคมต่อไปคือโรคทางความคิดหรือเปล่า โรคคิดไปเองหรือเปล่าโรคคิดแบบไม่มีเหตุต้นผลปลายหรือเปล่านี่คือสิ่งที่เรากำลังกำลังสงสัยอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะกับเรทของการฆ่าตัวตายของผู้สูงอายุเยอะมากนะคะเป็นประวัติการณ์เพราะดิฉันเองก็กำลังทำโมเดลเรื่องพยากรณ์การฆ่าตัวตายของผู้ที่ฆ่าตัวตายแล้วซึ่งมีกว่า หกพัน เคสในปีที่แล้ว อันนั้นกำลังทำโมเดลทาง Machine Learning ทาง เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์โดย predict รูปแบบหรือปัจจัยแต่ทีนี้เรามานั่งมองถึงโอ้ คนเรามีรูปแบบปัญหาอย่างนี้กันเยอะแต่ทีนี้พออยากจะแชร์ตรงนี้ถึงว่าเอ๊ะ เราพอเรามีแต่ปัญหาเราพูดถึงข้างนอกกันหมดเลยในตั้งในระดับปริมณฑลใจของเราเนี่ยเราเคยมานั่งถามตัวเองไหม นั่นคือสิ่งที่อยากอยากพาเรามานั่งลองคิดดูลองพิจารณาดูเนาะในเหตุอันนี้ทุกท่านนะคะเอาง่ายๆอ่านไปอ่านมาก็งง อ่านไปอ่านมาก็งงเพราะมันเป็นคำแต่พอสิ่งที่ตีความได้จากความเข้าใจอันนี้เลย ในเรื่องของตั้งแต่กายอาจารย์ ทุกท่านลองดูนะคะตั้งแต่ระดับสามสี่ลงมาฝั่งเนี้ยมันจะเป็นตั้งแต่ตัวร่างกาย ข้างบนจะเป็นเรื่องของนามธรรมเชิงลึกละมันมันลึกไปถึง รูปนามมันลึกไปถึงตัววิญญาณมันลึกไปถึงตัวสังขารหรือสิ่งปรุงแต่งที่มันเกิดขึ้นนะคะและเนี่ยแต่ก่อนที่มันจะไปถึงตรงนั้นนะที่ indicate ไปถึงตัวนั้นนะแล้วระดับล่างลงมาท่านจะสังเกตว่ามนุษย์เราเนี่ยเราประกอบด้วยเราเรามีร่างกาย พอร่างกายเสร็จแล้ว เราจะเราเราจะมีประสาทสัมผัสเนาะโดยธรรมชาติ ตัวประสาทสัมผัสมันทำให้เรารับความรู้สึกอะไรคะ พอประสาทสัมผัส <laughs> มันรู้สึกยังไงคะดิฉันพยายามพูดไปตามธรรมชาติที่เราเห็นนะคะไม่ไม่เบ้ไปทางหลักการเกินไป เราก็จะรู้สึกรับอารมณ์ร้อนหนาวก่อนเป็นพื้นฐาน ท่านสังเกตดูนะพอเรามีร่างกายอ่ะมันจะรู้สึกถึงอารมณ์ร้อนหนาว อยู่ตากแดดจะร้อนอยู่ข้างในจะเย็นนะคะ แล้วพอร้อนหนาวปั๊บเนี่ยเวลาอยู่ตากแดดเราชอบไหมคะท่าน เราไม่ชอบเราอยู่ในร่มเราจะรู้สึกเย็นไหม พอตัวที่เริ่มชอบเริ่มไม่ชอบมันจะกลั่นเป็นอะไรคะ อันนี้ ไล่ไล่ไปตามหลักการหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนนะแต่พยายามที่จะให้เราเห็นไปตามไปตามสิ่งที่เราเราสัมผัสได้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวพอเราเริ่มชอบไม่ชอบใช่ไหมคะ ไอ้เรื่องไอ้ชอบไม่ชอบนี่มันคืออะไร คะเราเริ่มชอบไม่ชอบมันคืออะไรเอ่ยท่าน อะเดาได้เลยค่ะไม่มีผิดไม่มีถูกโอ้ยข่อยก็เป็นนักเรียนคือกัน เราเรามาแชร์กันค่ะ เรามาแชร์กันเพราะเราจะได้ทำความเข้าใจว่าลึกๆเรามันเป็นแบบไหนแล้วทำไมมนุษย์นำไปสู่อคติได้ เพราะที่เราอยู่เห็นทำเนี่ยแต่เราไม่เคยถามไปลึกๆข้างในเราว่าองค์ประกอบการมาของเรามันมาแบบไหน และเวลาสุดท้าย ในการที่ไปฟิกมันก็แก้ที่ระดับ individual เพื่อความอิสระในจิตของท่านไม่ใช่คนอื่นนะ คุณเราไปเปลี่ยนคนอื่นเขาไม่ได้ ดิฉันเกือบสี่สิบปีค่อนข้างที่เปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยเพิ่งสังเกตเพิ่งจะมาเริ่มทำใจตอนสี่สิบสองละ ถ้าตอนแรกนะโอ้โหทั้งหลานทั้ง เอ่อน้องทั้งนุ่งโอ้ทำไมเราทุกข์ทุกเกือบสามสิบปี นะคะอยากให้เรียนอยากให้เป็นหมอจะส่งเรียนหน่อยไม่เอาไม่เอาเลยเด็กพวกนี้ไม่เอาเลยจะเซโนเพิ่งเห็นว่าไม่คำเดียวแล้วเราก็ทุกข์กับสิ่งที่มันไม่เป็นไปตามที่เราคิดอยากให้เด็กออกแบบอยากให้เด็กรักดีอยากให้เด็กเป็นเยาวชนเป็นกำลังของชาติเรามองอย่างนั้นเพราะเรามาถึงตรงนี้เราก็อยากให้คนรุ่นหลังไปอีกแบบหนึ่งเนาะอย่างเราสมมติเราเป็นอาจารย์ในภาคพื้นในไต้หวันในเราก็อยากให้คนรุ่นหลังดังไปกว่าเพื่อเผยแพร่ชื่อเสียงประเทศไทยเรามองอย่างนั้นแต่พอมันไม่เป็นแบบนั้นปั๊บมันไปทางอื่นเราก็รู้สึกคิดแทนก็ทุกข์แทน กลับมานั่งถามตัวเองอู้ทำไมเราทุกข์จังเลยนะแม่เพราะเป็นคนใกล้ตัว แต่ท้ายที่สุดกลับมานั่งดูตรงนี้แหละคุณมองไปมองมาโอ้ฉันมีร่างกายเนาะแล้วก็ร้อนหนาวก็ชอบไม่ชอบพอสักพักเหมือนที่คุณพี่พูดพอชอบไม่ชอบปั๊บมันจะกลายเป็นสิ่งที่ ยึดมั่นว่าอันนั้น ข้างนอกมันทุกข์นะ ข้างในอยากนั่งเย็นๆถ้าใครให้เราไปนั่งข้างนอกนี้เราเริ่มรู้สึกไม่พอใจแล้วล่ะ โอ้นี่อันนี้มันคืออะไร พอนานๆนานๆนานๆไปอันนี้มันคืออะไรระดับมันก็เลื่อนขั้นไปตามนั้นเลยคุณพี่มันไม่ได้ต่างจากที่ธรรมะพระพุทธเจ้าสอนเชิงลึกเพราะไอ้นี่มันกล่าวถึงการเกิดการเกิดของสรรพชีวิตตั้งแต่เราเป็นร่างกายจนมาเป็นตัวเรา เห็นไหมคะมันมันไม่ได้ไปไกลกันโอ้เรามองว่าพอเราไม่ชอบปั๊บเราก็เราก็ไปถือว่าไอ้เนี้ยมันสุขนะอันนั้นมันทุกข์นะนั่งข้างนอก พอสักพักพอเริ่มยึดถือปั๊บมันก็เกิดอะไรคะ พอเริ่มรู้ถือมันเริ่มชอบ ชอบบัดทีนี้ตัวสุดท้ายล่ะคุณพี่ชอบปั๊บก็อันนี้คือความสุข พอชอบเสร็จแล้วมันไม่แปลกเลยที่เรารู้สึก เออ รักลูกรักผัวรักคนข้างๆก็อยากไปเกิดอยากไปหามันเลยกลายเป็นเรื่องของชาติเป็นการไปเกิดการไปต่อที่ศาสนาพุทธพอไปเกิดอ่าเกิดเป็นภพแล้วมันก็เกิดการเวียนว่ายเป็นชาติเพราะเราปรารถนาที่จะเกิดไปเห็นไปพบ พอมันเกิดเป็นสังขารคนปั๊บเนี่ยมันก็ต้องดับทีนี้พอมันมันเกิดการขึ้นมันก็เลยกลายเป็นดับของสังขารมันจะเป็นปกติเป็นวงจรของมันโดยธรรมชาติ มันมันมันจะไม่ใช่สิ่งที่มันมันแปลกเลยแค่ท่านค้นพบความจริงว่าอ๋อมันเกิดตั้งแต่ระดับลึกเนาะสังขารมาฝั่งนี้แล้วเนาะพอมันเกิดเป็นคนมันก็ต้องตายทีนี้มันมันไม่มีอะไรเกิดแล้วมันอยู่มันต้องไปตามกลจักรของสิ่งมีชีวิตทีนี้ทุกท่านพอเห็นเนาะมันมันพาเราอารมณ์ที่มันไปต่างๆเกิดขึ้นเห็นไหมคะจนเรายึดติดแล้วพอมาถึงจุดหนึ่งที่คุณพี่ว่าชอบไม่ชอบมันจะเป็นการแล้วแต่ใครจะสร้างโลกธาตุเรื่องกรอบคิดติดยึดแล้วแต่ใครจะยึดเรื่องอะไรจะติดเรื่องอะไรจะชอบเรื่องอะไรเป็นไปตามภาวะหรือความเห็นเรียกศาสนาก็จะเรียกกลางๆเป็นแล้วแต่กิเลสของเขาดิฉันก็ไม่รู้นะมันคืออะไรแต่ดิฉันมีแน่นอนกิเลสโอ้แล้วแต่ความชอบไม่ชอบไปอันนั้นแล้วแต่เรายึดเราเลยว่าโอ้จักรวาลแห่งจิตเราเป็นแบบนี้เลย แล้วสุดท้ายเราจะมาเนี่ยมองว่าทำไมฉันทุกข์กับเรื่องนี้จังเลย ทำไมฉันถึงเบ้ซ้ายเบ้ขวาอคติเพราะรักเพราะชอบมันตามมาเป็นโซ่ตรวนเรื่อยๆเหมือนโซ่ที่มันมันขาดจากกันไม่ได้ถ้ามันขาดท่อนใดท่อนหนึ่งมันก็จะขาดอีกท่อนหนึ่งไปโดยอัตโนมัติฉะนั้นทั้งหมดมันจะเป็นโซ่ตรวนที่คล้องกันเกิดขึ้นเรื่อยๆคล้องกันเกิดขึ้นเรื่อยๆจนกลายมาเป็นพวกเรามายืนตรงเนี้ยจนกลายมาเป็นความรักความชอบกลายเป็นทุกข์โศกโรคภัยเป็นเรื่องปกติ ว่าโอ้นี่คือการเกิดของพวกเราเนาะเลยมองหลักนี้เป็นมันเป็นหลักในการปัจจัยในการประกอบกันขึ้นของสิ่งมีชีวิตหนึ่งๆของพวกเรานี้แหละ แต่วันหนึ่งพอเรามามีรูปมีใจแล้วเนี่ยเรามีกายกับใจแต่เราไม่เคยได้มานั่งถามตัวเองเลยว่าเฮ้ยแล้วใจเราประกอบสร้างขึ้นมาชีวิตตั้งแต่เล็กโตมาเนี่ยเราเห็นอะไรจนประกอบรูปร่างเป็นกรอบคิดติดยึดเราแบบเนี้ยมันมาอย่างไงเราเคยถามตัวเองว่าไม่จนกระทั่งนึกว่าโอ้ ฉันเป็นคน ลึกจนขนาดถามจนไม่มีไม่มีอ่ะเขาเรียกอะไรจนมันตอบไม่ได้ ดิฉันเคยถามตัวเองจนตอบไม่ได้โอ้ สุดท้ายแล้ว ยังทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ อ๋อทำไมเธอเป็นคนแบบนี้แล้วทำไมเธอไม่ฟังคนล่ะ แล้วทำไมเธอถึงไม่ฟังคนล่ะแล้วคนอื่นเขาไม่เก่งไม่ดีหรออ๋อแล้วทำไมฉันเก่งถามไปจนไม่มีที่ไป พอสุดท้าย โอ้อยู่ตรงนี้ โอ้จริงๆฉันเป็นคนเจ้าอารมณ์จริงๆฉันเป็นคนไม่ฟังคนนะ ต้องถามตัวเองนะคุณพี่ไม่มีใครตอบเราได้เลยเรื่องพวกนี้เพราะมันอยู่ในขันธสันดานลึกๆของเรา แล้วสุดท้ายพออย่างนี้มาปั๊บแล้วเนี่ย ใช่ไหมคะพอมาถึงเกิดฝั่งทางนี้อะข้างล่างนะคุณพี่แล้วข้างบนอีกข้างบนก็จะเป็นเรื่องตั้งแต่ มันไกลไปสำหรับดิฉันอาจจะทำความเข้าใจยากว่าจนเป็นรูปเป็นนามเนี่ยจนกลายเป็นวิญญาณกับสังขาร เฮ้ตัวข้างบนมันคือสังขาร สังขารมันคืออะไรอ่ะ มาถามคนเดี๋ยวถามคนสังขารคืออะไรคุณพี่พอรู้บ้างไหมคะ ในภาษาธรรมะมันแปลว่าอะไร สังขาร ท่านตอบก็ได้ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยค่ะมันคืออะไรสังขาร เราเห็นแต่สังขารการแก่เฒ่าเนาะอะไรคือสังขารในภาษาธรรมะที่ในคัมภีร์ในศาสนาที่สอน อะไรคะคุณพี่
ร่างกาย
อ่า
สังขาร
ใน definition คือความหมายทั่วไปเราจะมองเป็นสังขารเนาะประมาณนั้นมีใครคำอื่นอีกไหมคะอ่าไม่อู้เราอยู่ด้วยกันไม่ต้องกลัวใครว่าต่อมาเลยเรามาเรามาทำมาทำมาเรียนรู้ด้วยกันมาถามกันไปถามกันมานะคะจนกระทั่งนำสู่การพัฒนาเพราะสุดท้ายแล้วมันเป็นสิ่งเอาไปสร้างอิสระในใจเราเพราะในใจเราใครทำไม่ให้ไม่ได้บนโลกนี้ใครทำให้ไม่ได้ มันต้องทำความเข้าใจตัวเองก่อนอาจารย์ยโสธราคะค่ะเรามีคำถามหนึ่งอาจารย์มันมีสิ่งหนึ่งที่เจียนตีความไม่ได้อาจารย์ในสังขารภาษาในภาษาธรรมะมันหมายถึงอะไรอาจารย์สังขาร
สังขารเหรอคะ
ค่ะ
อันไหนเอ่ย
สังขารคือตัวแรกอาจารย์
สังขารอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี
สังขารคืออะไรอาจารย์รู้สังขาร
ท่านอาจารย์รู้ไหมคะ
กายกายสังขาร วจีสังขาร มโนสังขาร
อ่าอ่า
อ่าแต่ถ้าเอาเข้าจริงๆเนาะก็จริงๆตามบาลีมันเป็นแบบนั้นแต่ถ้าตัวแรกก็คืออวิชชาคือถ้าความไม่รู้มันยังเกิดขึ้นมันจะเป็นตัวก่อให้ให้เกิดรูปกายอะไรบางอย่างเหมือนพวกเราเนี่ยมาเกิดบนโลกนี้เพราะเรามีความต้องการมันจึงเพราะพลังตรงนั้นมันจึงทำให้เรามาเป็นคนอันนี้เรียกว่าสังขารคือมันปรุงแต่งขึ้นมาเพราะตัวหนึ่งมันมาแบบนี้มันมันมันจึงเกิดตัวนี้ขึ้นมามันเป็นกระบวนการอย่างหนึ่งของตัวแรกนะคะ
อ่า ค่ะนะภาษาธรรมะคืออะไรก็ตามที่มันปรุงประกอบกันขึ้นอ่าตัวที่โสพยายามบอกใช่ไหมคะอาจารย์ว่าสเปกตรัมสเปกตรัมที่มันเป็นองค์ประกอบต่างๆเพราะเราเป็นคนเรามันมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่เฉยๆมันเกิดขึ้นนะพี่มันมีอะไรลึกๆที่มันเป็นเฉดวิ่งกันอยู่สามสี่ห้าเฉดข้างข้างในที่มันประกอบสร้าง